สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ที่กำลังรับชมช่องของตุ๊บตับไก่ทองนะตอนนี้นะครับพี่น้องขาอุ้ยหลายหลายมือแล้วพี่น้องขาบ่ได้ไทยบ่ได้ไทย YouTube โดนโดนพี่น้องขาอันมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสสิมาไทยพี่น้องเบิงสะดอกพี่น้องมื้อนี้อ่าระเบียบหลายสัปดาห์แล้วเพิ่นล่ำเลียงเงินเต็มผ้าเนาะมื้อนี้ก็เลย กลับมาเล่นอยู่อ่าเพชรบูรณ์เพิ่นก็เลยเอาเลียงแรกรังแรกอธิษฐานกลับมาล่ำอีกพี่น้องขึ้นฮอดทีมพระเอกขึ้นฮอดเมื่อสุภูสุคนพี่น้องขาที่เคย อ่าขึ้นฉากน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวจะไปถามความรู้สึกของพระเอกแต่ละคนก่อนพระคิดฮอดไฟบอพระเอกกุ้งทินกร
อะไร
เอาไว้คิดถึงมากเลย
แม่นบ่
หรือเอาเลี้ยงนั่นบอค่อยได้พบปากันเลย
บ่ได้พ้อกันเลยครับเรื่องนั้นบ่บ่แทบจะบ่ได้พ้อเลยล่ะ
เลี้ยงนี่เด็ก กลับมาพบปากัน คิดถึงคิดถึงมากมากๆเลย
โอ้ยเกือบเกือบเดือนเนาะเราลำเรื่องนั้นมาเกือบเดือนเนาะ
คิดถึงค่อยไหม
คิดถึงอยู่คิดฮอดคิดถึง
คิดฮอดใครมาเนี่ย
ขึ้น
คิดฮอด คิดฮอดใครมาเนี่ยอีกลับมาอุ้มลูกอีกแล้วโอ้
แน่มาแฮง คิดฮอดคิด
ยเหม็นมากอื้อ
คิดฮอดหลายล่ะโอ้ยเดือนนึงเต็มแม่นบ่เฮา
เออ
เกือบเดือนหนึง
เดือนบอ
เดือนพู้นแหล้วเป็นเดือนเราก็ได้กลับมาใครตัว
โมเมนต์สาม
เดือนเกือบแม่นหมอนี่ใหญ่
แน่นอนยังว่าไงอยู่
หมอนี่ใหญ่ยังส่ำเก่าอยู่
เออ
เอาไว้ในรถบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
ว่าแสงว่าแสงว่าเขาอะแสงว่าได้อันนี้นะจังสวยจังไปเฮ็ด
ติ เอ อสิ
จะได้เอาไปเฮ็ดปกสวย
ยื้อไปแล้วนะ
แน่ว่าหั่น
ๆอ่า
ออนไลน์น่ะยื้อไปแล้วนะวันนี้
รอให้ผู้ให้ตั้งโดนมาหั่นนี่
บอพ่อให้หน่อยนึง
คือกันบ่นี่
บ่พ่อให้ดอกอันมันมันมืดซื่อๆ
ติ
เออ
เอาจินตหราคือมาออกฉากนำ
บ่แมนบ่แมน
ว่าหยังซั้นน่ะ
สนธยากาฬสินธุ์สนธยากาฬสินธุ์
เสื้อตัวนั้น
พี่น้องเห็นข่อยบ่เห็นข่อยบ่ดิ
บ่มันมืดทางนี้มันมืด
เห็นข่อยบ่อันนี้ไอดอน
ฉากนี้เป็นป้าแล้วบ่ฉากนี้
เน็ตไอดอนเขาเห็นจังซี่เด้
ติ
เขากลับกล้องหลังสิเด้เน็ตไอดอน
แดนเซอร์บ่
แมน
อ่าฉากนี้เป็นป้าแล้วแม่นบ่เป็นป้าแล้วบ่ฉากนี้
ฮะ แมนเป็นป้าแล้ว เป็นป้า
คือสิเป็นโดนเนาะป้าจะว่าโอ้บ่ล่ะป้าเน่าแล้วแหม
เมื่อไทยคลิปโดนโดน
มันเมื่อยล่ะเดินทางไกล
มันเมื่อยมันลา
บัดนี้ ฉากต่อไปแม่ป้าเนี่ยเป็นป้าป้าของหลานๆแต่ว่าป้าคือแต่งตัวซิ่งแท้
เอากันไปทำบุญเนาะแบบ
ติ
หามากระท่ายกเป็นแอบชอบแอบหยังสนะ
เนี่ย คือสิบาปแท้
เอาไปย่อย่อนเนาะก็เป็นก็เป็นก็เป็นสูตรเนาะในเรียงเนาะ
เออสาวโสดบ่เรื่องเลยติหมู่หมู่เขามีคู่มีครองเหมือนเจ้าของบ่ได้ผัวนำหมู่ซ้ำ
สาวโสด เออ
บ่สมหวังซ้ำ
เดี๋ยวเพจคำแค้นมาแล้ว
นี่ล่ะ ผู้นี้เพิ่นบ่สมหวังนำหมู่นี่
ได้เอา
แม่ป้าตับนี่ล่ะ
อะไรมันจะมาปวดหัว เห็นว่ามูเจ้าไล่กันขากันเห็นบ่
ติ แต่อายุ อายุเต้นมันไผซั้นน่ะ
อายุเป็นหลานจ้ะ
ติ
เป็นคำแค้นนะคะคิดถึงไหม
อะไร
ไม่ค่อยได้พบปากกันเลยเรื่องเรื่องเรื่องเขาอันเรื่องอย่างก่อนเงินเต็มภาพไม่ค่อยได้บอกกันเลย
เออแม่น ก็ดีเดี๋ยวมันมันรู้สึกว่าตื่นเต้นจักหน่อยแหมมันมันก็รู้สึกว่าน่าเบื่อแหม
เออ อดีตแต่งตัวแบบ
หนาวสินะเนาะเอาเรื่องของปีกายสองเรื่องแล้วก็เรื่องของปีนี้เรื่องหนึ่งผสมกันสลับมือ
แมนสลับกันสลับกัน
สลับเป็นมือเลย
แต่ตื่นเต้นละเขาบอกกันได้หลงกันวันนี้
เออ
มื้อนี้
นางเอกก็เปลี่ยนเป็นมือละคนเลย
อันว่ามันจะเป็นจังสั้นเนาะ
กับพระเอกเนาะศิลปินวงหลายบางครั้งเนาะแต่โดนแล้ว
เออ แมน อันนี้เราพระเอกนะคะพระเอกต้าก็ต้องคิดถึงตุ๊บตับแน่นอนเลย
ครับ ใช
เพราะว่าอาจจะเหงานิดนึงรำเรื่องใหม่มันจะเหงานิดนึง
่ ครับเรื่องเก่า
ฮะ
เรื่องเมื่อครับเป็นเมื่อที่เก่าแหละเรื่องเก่า
เหรอตอนนี้คิดถึงตุ๊บตับปะ
คิดถึงคิดถึงแม่ป้า
อ้าวอย่าจับนมดิ
เอา
ไปแล้วบอกนี่กำลังฟิน
ตาเลี้ยงเขา
วันนี้ร้อนเนาะวันนี้เอ้าเนาะ
ล บ่ซอย
ฮะ
วันนี้เราได้กลับมาปะทะกันแล้ว
เสือ
กับคุณชายครับอิน
บ่ ว่าพันเหลือเตือน
วันนี้เรากลับมาเดากัน
รักษาบุญเลี้ยงลูกน้อยคำพ้อยคอยบ่ห่วงนำ
พอที่จำได้บบูกันเอาตาม feel แล้วเนาะ เอาตาม
ซูนก็ได้ ขึ้นเลยนะ
แม่มาตายกันซ้
เร็วนี่เพ
ไม่ยังกูชูนเหรอเออ
ำแสนใต้ต่ำกะทนโอ
เอานี่ก็ได้ นี่คุณชายลงเอ้ยเอ้ยเสียงมึงเสียงมึงไม่ยิ่งอ๋อ
คิดไปถึงอนา คต ลูกพ่อเอ
นี่คุณชาย
๋ยให้พ้น
ไอ้บ่
ได้ได้ได้
กัน
เอ๊ะแต่มันใหญ่ๆเด้อ
เออ
นี่คุณชาย
มึงอยากให้กูเป็นชับมาเลยเป็นบ่
คืนละวันหมุนปี
กูต้องมึงเขาแม่มือนี้
ไม่ยังซับไปเลย
ชีวิตพอติดอิงบ่พอสิ่งสิสู่
มึงอย่านะ มึงอย่ามากล่าวว่ากูเป็นทันตแพทย์นะ
ยังว่าตาแพทย์
ฮอตแคล
ตอนนี้ยังปวดอยู่เลย
ทำความดีเพื่อลูกพอกำยังน้อ
เย้ยพร้อมเลย มีการเย้ยพร้อมนะ
สังอายเกี่ยวเที่ยว
นี่
สั่งอยู่บ่เศร้า
แค่เอา
แม่มองไปขายของมากูว่าคนละเลี้ยง
ทั้งเรื่องก็เป็นผู้ชายพอทั้งล่างมันเป็นผู้หญิงโอ้สองซิม
กูท่องสุก
พอนั้นมีตั้งแต่เจ้าอดีต
อ่ะพี่น้องเอาไว้จะมีจักรนะคลิปนี้เนาะพี่น้อง
ได้แต่ยืนลำพัง
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ย้อนแม่มันบ่มี แล้ว
คนหลายหลายพี่น้อง
สงสาร.